สวัสดีครับพ่อเด่นมานอนเล่นอยู่เฮียนแม่น้องหญิงเนาะพอได้ยินเสียได้ยินเสียงยายมาพ่อเด่นสิพาไปเบิ่งโอ้ยหมวกพ่อเด่นกันตกพ่อเด่นสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นสิได้เห็ดบ่ไปเบิ่งก่อนได้เห็ดบ่ได้เห็ดบ่ได้อยู่บ่เห็ดอ่ะ
แม่นี่แม่จะข้างใส่กันได้แบบดีดี
อ่าข้างกันคือหมาข้างใส่กันได้นั่นอ่าใช่ล่ะ
พี่
เอ้าได้อีกแล้วพี่น้องเห็ดละโงกเพิ่นกำลังสิแพ็คของไปนะโอ้ยหมากอีหยังแม่แม่นี่
มันยังก็อันตะกวงเหรอ
ลืม
หมากอีหยังพี่น้องเหรอ
ตะกวง
มันละหวานแท้
หมากอีหยัง
มันหวานทางในมันน่ะบ่ได้
อืม
บ่เคยกินเลยจ้ะ
ตะกวง
อ่ะ คุณแม่สวัสดีครับเพิ่นมาแม่ๆเนาะพี่น้อง
ค่ะ
อ่าสวัสดีครับน้องตั้งเฮียบ่ทันหยุบอยู่เพิ่นเสียหญ้าเนี่ยเอานะพี่น้องนะ
มันเหงื่อมันไหลอยู่เลยบัดนี้
เป็นจังไดรสชาติมัน
ถ้า ถ้าฝนตกใส่แล้วอย่าเพิ่งไปกินเด้อ
อืม
บัดนี้ใดห้อยเขา
ถ้าตกใส่อันไปมื้อ
ฮะ
ห้อยเขาไปเอาเขียดจนเบิดนั่นอยู่กกให้
เจ้โอ้ได้หอยจ่านางบ่ซั่นนี่
เออผักขี้เหล็ก
ผักขี้เหล็กจ่านางเนาะพี่น้องเนาะ
อืมหน่อไม้แม่สิแกงหน่อไม้หอมเลยกิน
เพิ่นเพิ่นได้มา เออ
ตอนเที่ยง
กำลังแพ็คของให้อันซุมไทยกรุงเทพอยู่ได้เฮ็ดละโงกมานำดอกหนึงได้ได้อยู่บ่แม่
โอ้ยหลายอยู่ข้างใต้
โอ้ทางใต้หลายอยู่ไปนำใดก็ได้นำนั้นเนาะพี่น้องเต็มตาเออไอ้เขียว
แพ็คแล้วบอแพ็คแล้วบอ
สวัสดีครับผมกำลังแพ็คอยู่
แม่ไผ่แพ็ค
สวัสดีครับเดี๋ยวตุน
เอาใส่หรือยังหั่น
กำลังใส่อยู่นั่นวะแพ็คอันเฮ็ดเจ้าให้เมื่อคืนนี่ไหม
กับมื้อเช้านี้
เฮ็ดอยู่ค่าเขาบอกเขาเอาไปกินคาบเดียว
เออเอาให้มันกินข้าวเดียวปัญหามันหิวผู้ใดจังให้เขามาขึ้นมากิน
เพราะว่า เขาบ่แม่นรถส่วนตัวเขาใช้รถตู้ไปเขาเรียกกล้องหน่อยๆนึง
อ๋อ
เออมันบ่แม่นรถอันส่วนตัวเขาเอาแต่เฮ็ดอันนี้ไปกินแ
อืมอืมอืม
ออกมาแม่
ต่แกงนี่นะเขาว่า
อืมได้ได้ได้หลายเติบอยู่เฮ็ดแก่นี่แม่เนาะ
เออถุงใหญ่เติบเยอะเจ้าให้บ้าน
อัน เออมื้อเช้านี่เอาไปเมื่อคืนนี่ไปเก็บกับมื้อเช้านี่อีก
เออ อืมผมก็เทถอกันกับเฮ็ดเฮ็ดกว่าว่ะ
เออ
เออเฮ็ดกว่า
อันนั้นหันแม่ล้างแล้วหันบ่ได้เป็นหยังแม่เนาะธรรมดาแม่เนาะอันที่เขาล้างอ่ะ
เอ้าแต่ตุนเราว่าอันถ้ามันเป็นเดี๋ยวแม่จะไปลวกอีกว่าซั่นลวกจะไปเขาลวกคือเจ้าเฮ็ดแหม
เออเออ
ใส่ถุงคือเจ้าเฮ็ดน่ะ
เพราะว่าอัน
ผมว่าสิเป็นหยังอยู่บ่มื้อเดียว
มันบ่เป็นถ้าเอาใส่น้ำน้ำแข็งอยู่บ่
เออ
เออบ่เป็นหยังบ่ต้องไปลวก
ก็มื้อเดียวก็ใส่น้ำแข็งโปะไปแล้วแต่มันกล่องน้อยๆนึงกล่องน้อยๆซ้ำนี่ล่ะ
เออ เออเออเออ
เขาไปกินแกงเดียวเขาว่าจะเอาเขาว่าจะเอามาหลายเด้อว่าซั่น
มันเต็มแล้วล่ะป่านนี้ค่ะ เออมันเต็มแล้วล่ะป่าน
มันบ่มีรถใส่มันเป็นรถ
อันนี้สิแกงใส่หน่อไม้อันนี้กับสิอัดไว้
เออ เออ
มันเดี๋ยวเขามาพุ่นเด้อ
เออมันเป็นรถตู้นะ
อืมมันเป็นรถตู้มันบ่ได้หรอกเอาหลายบ่ได้
แล้วพี่น้องเขาเรียนสิซิมอันนี้เด้อนะหมากอิหยังก็ลองตั้ง
ลืมชื่อมัน
มักตะกวงยังวะ
พี่น้องผู้ใดรู้จักบอกกันเด้อ
มักตะไก้ตะกวงหั่นน่ะ
กินเนื้อมัน
เออกินเนี่ยมั้ง
กินเนื้อทางใน
ผู้ใดสิซิมมั้ง
อืม
อย่าไปอื่นได้
หือ
<laughs> อย่าไปอื่นในมันได้
บ้านมื้ออื่นสิแกงขี้เหล็กมื้อแลงสิต้มไว้
ใหญ่กินนั่นหนังมันน่ะนะ
บ่
นี่มื้อแลงนี่ต้มไว้นี่ถ้าเข้าไปแล้วซื้อหมูอัน
บ่
มาจากกันน้อยนี่เด้อ ถ้าเข้าไปอัน
เอ้ามันก็ซื่อๆอยู่
ฮะ
มันบ่หวานดอกแม่สิแกงขี้เหล็กให้กินซื้อกากหมูถุงนึงก็พอ
มันยังใหญ่บ่พอ
กากหมู
เจ้าหยังเจ้าหยังก็ยายเว้าใหม่ดูผมบ่ได้ฟัง
ซื้ออันมึงคาแม่นโตเข้าไปอันเฮ็ดน้ำอันจิบนะ
อ่า
ให้ซื้อกากหมูมาให้แม่อย่างแม่สิแกงผักขี้เหล็กมื้ออื่นเช้า
อ๋อครับครับครับได้
อันนี้แม่สิต้มมื้อแลง
บ่เอาบ่เอาหนังบ่
ฮะ
หนังไหม หนังงัวแหมหนังควายแหมที่เพิ่น
โอ้ยแม่ยำบ่ได้ดอกแล้วแต่ตัวอยากอะเอามา
อืมผมสิซื้อมาสองอย่างเด้อ
อืม
ห้ามมันมีขายคันมีขายบ่มีขายอย่างใดอย่างหนึ่งเอาอย่างหนึ่งอะนะ ถ้าถ้ากากหมูบ่มีก็ได้เอาหนังคันกากหมูมีก็สิได้เอานั้นแต่ว่ากากหมูมันอ่อนเนาะ
เออ เออ
กากหมูมัน
กากหมูนี่หั่น
มันมันถึกน้ำมันสิอ่อนมันสิกินง่ายแม่นบ่
อืม
อือๆ
แต่ว่านี่บ่พูดดอกตะเตามันมันได้โดนๆจังมานะเตี้ยเนาะ ห่อละซาวหั่นอันที่เขาอันทอดเอาขาย
เดี๋ยวผมสิ ผมสิ เอ่อผม
แต่ว่าถ้าบ่มีก็เอาหมูจะขีดสองขีดก็พอแล้ว
เออได้ได้บ่มีปัญหาได้
จะมาแกงใส่นี่หมู
ได้ไม่มีปัญหาอะไร
หมูให้มันมีเนื้อน้ำมีโอมีอันนั้นน้ำเดิมมีมันน้ำเดิมจังแซ่บ
เออ
หมูสามชั้นก็ได้แม่เก็บผักขี้เหล็กมาแต่เฮ็ด
เรา เราสิมาใส่ผักขี้เหล็กไหมพี่น้อง
อือมื้ออื่นมื้อแลงแม่สิต้มไว้มื้ออื่นอันนี้แม่สิจักหน่อไม้อัน
ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กยังแม่เขาเอิ้นผักขี้เหล็กขาว
ผักขี้เหล็กธรรมดาที่อันอยู่ข้างเฮือนตรงแหละ
โอ้ผักขี้เหล็กขาวบ่
ไอ้นะหน่อไม้หอม
ทำไมก็นอกพวกนี้เนาะพี่น้อง น้องตั้งคนฮ้อนเพิ่นนั่นเสียหญ้าหน้าบ้านข้างบ้าน
เออ
มันเอา
มันเอาให้มันดีๆเพิ่นนอนใหม่
ตายพอดีด้วยได้เนาะ
เออ นอนใหม่ตัวน้อยๆหยังแม่คือเป็นจังซี่ นอบ่หวาน
หน่อไม้หวาน
หน่อไม้หวานเด้นี่
อ่า
เจ้ามาแต่ไสนี่
เอาสวนลงเท้าหั่นแหละ มันก่อทางในพี่
ก็บ่เอามาปลูกนำนะ เนาะเอามาปลูกข้างทาง
แต่ว่าก่อมันเป็นหนามได
บ่
เออ
เป็นน้ำบ่อยากได้ดอกเป็นน้ำ
มันเป็นหนาม
เออ
แต่ไทยมันก็มีหนามเบิดซุกอ
บ่บ่มีเลยอ้าย
มีเนาะ
หน่อไม้บงยังบ่มีเนาะ
อืม
มีแต่ไข่หน่อไม้ฮวกก็บ่มีหน่อไม้ปอก็บ่มี
คือมีเสียงซั้น
อ๋อแม่นแล้วมึงสิไปเอาเสียน
<laughs>
ว่ากูสิซักอันนั้นก่อนหน่อไม้กูก็สิ
เฮ็ดหยัง เออ
ต้มแกงฮ้อน
เอาๆเฮ็ดเฮ็ดสิได้ถ่ายทำให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำแหน่ เพิ่นถึงมาคุณแม่จันลาเพิ่นเฮ็ดแนวกินเนาะเออ
ข้าวเดีย ว
แม่ตุนเมียไป เมียแล้วเอาเอาเฮ็ดเมียแล้วบ่เออไปให้เพิ่นเมียซะเพิ่นสิไปฝากเพิ่นสิเขาจะไปตอนนี้รับแม่จักหน่อยนี่
อิหยังก็
จักหน่อยเขาก็สิลงกรุงเทพนะรถตู้เขาสิมารับ
อ๋อ
เพิ่นเลยมาเอาเฮ็ด
อืม
วันนี้มาเบิ่งคุณแม่เพิ่นเฮ็ดให้กินไปนำเนาะพี่น้องเนาะ
ล้างล้าง
อืมพอเด่นย่างไปกินน้ำก่อนหิวน้ำ พี่น้อง น้องตั้งเพิ่นนั่น เสียแปดไม้ลายเลยบัด เดี๋ยวอันแดดบดบดเอาเอาเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอาอีหลี ฮ้อนเอ้าคือจั่งฝนสิตกพ่อเด่นว่าบ่เหลือดอก ตกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่มันก็ปอกหน่อไม้เนาะหน่อไม้บงเฮ็ดหยังก็แม่แกงวะ
แรง
โอ้ยแซ่บพุ่นละหน่อไม้สดๆเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มาจากก่อใหม่ๆและสดๆเลยเนี่ย หน่อไม้เพิ่น ซื้ออยู่กรุงเทพหลายบาทเติบอีพี่น้องหน่อหนึ่ง เออ
บ่
ซื้อทีละหน่อเท่านั้นไปแกงก็ไม่ไหวที่กรุงเทพ
หน่อละจักบาท
สามสิบสี่สิบหกสิบแล้วแต่
บ่แม่นหน่อไม้หน่อปันบาทอันนั้นน่ะ
หน่อไม้คือของพ่อเด่นมาปลูกนะ
อืม
หน่อไม้อัน
หน่อไม้จีน
หน่อไม้ตรง คือหน่ออยู่อัน ที่ว่าจะว่าขยายพันธุ์ได้เด้อหำนั่นนะ
อืม หน่อไม้จีน
พี่น้องเบิ่งยานางเราดู งามบ่เรามาพุ่น ยานางงามบ่งามเลย ยานางก็ใหม่ๆสดๆร้อนๆนี่พี่น้อง เพิ่นจะเป็นเพิ่นขยันคักไปบ่อยู่บ่เซาดอก หาแนวอยู่แนวกิน เฮ็ดเราไปนำใดเราก็ได้หมู่บ่ได้เราก็ได้ เต็มตาเต็มมองมาคือเก่าพี่น้อง เพิ่นสิแกงหน่อไม้สดๆมันก็แซ่บโพดแล้วเนาะ ครับพี่น้อง พ่อเด่นก็สิถ่ายทำตอนเราเฮ็ดแนวกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้พ่อเด่นก็สิจบไว้ซะก่อนเนาะ จังพ้อกับคุณแม่ตอนพ่อเด่นเรากินใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอาทิ่มลงหั่นละ เป็นปุ๋ยเออ
อ้าว ต้องเอาสากมา
มันบ่ได้ทิ่มยากเด้บ้านนอกเรา ทิ่มลงหน้าต่างปั๊บโลด เออ ครับจังพ้อคุณแม่ใหม่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ